สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกท่านนะคะ วันนี้จะมาเปิดไพ่เช็คดวงรายปีนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะ เป็นดวงภาพรวมกว้างๆนะคะ งานเงินความรักเรื่องทั่วๆไปนะคะ สภาพจิตใจนะ ดูได้ทั้งลัคนานะคะ หรือว่าราศีก็ได้ ลัคนาคือคุณจะต้องรู้เวลาเกิดนะคะ ถ้าใครไม่รู้ดูแบบราศีเดือนเกิดได้นะ อลิสใช้หลักของโหราศาสตร์ไทยนะคะ ถ้าไม่มั่นใจเรื่องอาวันเดือนนะคะ ไปดูที่คอมเมนต์แรกนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ชาวสิงห์นะคะ ปีหน้าจริงๆมันจะมีดาวดวงใหญ่ๆเนี่ย ย้ายไปย้ายกลับนะคะ ค่อนข้างที่จะบ่อยเหมือนกันนะ อืม มีผลกับทุกลัคนาราศีแหละ เวลาดาวดวงใหญ่ๆย้ายนะคะ ดาวดวงใหญ่มีอะไรบ้างนะคะ ก็เป็นดาวตรีเทพนั่นเอง พระพฤหัสบดีนะคะ ดาวเสาร์ดาวราหูนะ แต่ดาวราหูยังไงเนี่ยทั้งปีนะคะ จนถึงปลายปีเนี่ยก็ยังเล็งลัคนาราศีสิงห์อยู่นะ โอเคค่ะ เดี๋ยวอันนี้เป็นดวงกว้างๆ เรามาดูกันนะคะ แล้วอลิสในแต่ละเดือนเนี่ยก็จะมาทำคลิปรายเดือนนะ ส่วนในเรื่องความรักดวงรายปีความรักเนี่ยหลายคนอยากให้ทำแยกนะคะ เดี๋ยวอลิสแยกให้เป็นคนละคลิปกันเลยนะคะ โอ้โห ไพ่ชาวสิงห์ เอ่อ ยังเปิดไม่ครบหรอก เกินครึ่งแล้วนะคะ ชาวสิงห์เนี่ยจะได้ไพ่แบบเกี่ยวกับการงานอะที่มันประสบความสำเร็จนะคะ การงานโดดเด่นมากๆเลยเนี่ย อืม งานงานงานเดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่งนะคะ มา อีกสี่ใบโอ้ มีไพ่เด็กขึ้นมาสองใบแน่โอ้ เรา Justice ก็ขึ้นมา อัศวินถือถ้วย โอเค มา ใบสุดท้าย เชื่อไหมว่ามันไม่มีไพ่เสียเลยอะ ชาวสิงห์ ช่างแตกต่างจาก จะบอกปีที่แล้ว หมายถึง สองพัน ช่วงครึ่งปีแรกของสองพันยี่สิบห้า นะคะ หรือว่าเทียบกับ อ่ะ คุณเทียบกับ สองพันยี่สิบสี่ อะไรอย่างเงี้ยนะ อลิสเปิดไพ่เนี่ยจำได้ แบบแต่ละลัคนาราศีไพ่จะออกมาในรูปแบบไหน ดวงรายเดือนรายปีอะไรอย่างเงี้ยนะ เอ่อ สองพันยี่สิบสี่ กับต้น สองพันยี่สิบห้า เนี่ย มีแต่ความทุกข์ ความผิดหวัง ความเสียใจนะคะ หรือว่าการรอคอยบางอย่าง แต่ว่า เอ่อ ปีเนี้ย สองพันยี่สิบหก นะคะคือมันเป็นการหลุดพ้นบางอย่าง เป็นการเริ่มต้นบางอย่างใหม่ให้กับชีวิตนะ ไพ่ฟูเนี่ยขึ้นมาใบแรกเลย อลิยังให้พลังงานใบแรกเนี่ยเป็นพลังงานหลักอยู่เสมอนะคะ จับขึ้นมาใบแรกนะ จะเป็นอย่างไรนะคะ แล้วชาวสิงห์คุณได้ไพ่ฟูนะคะ ไพ่ฟูเนี่ยมันคือไพ่เริ่มต้นของสำหรับยิปซีนะ เป็นไพ่หมายเลขศูนย์นะคะ มันไม่ใช่ไพ่หมายเลขหนึ่งนะ มันคือไพ่ของจุดเริ่มต้น การหาโอกาสใหม่ๆ การเริ่มต้นทำสิ่งใหม่นะคะ การไปในที่ที่คุณไม่เคยไปมาก่อน ทำอะไรอย่างที่คุณไม่เคยทำ มันเป็นไพ่ของจุดเริ่มต้นบางอย่างที่คุณอยากจะทำนะ มีเกณฑ์สำเร็จไหม แล้วไพ่สำเร็จเนี่ยนะ มันตามมาติดๆเลยคือไพ่สี่คทานะคะ ไพ่ฟูจริงๆอ่ะมันคือไพ่ของคนโสดก็ได้นะ ที่ได้ออกมาจากความรักที่ทำให้คุณทุกข์ใจ เอ่อ จะเป็นการบอกเลิก เขาบอกเลิกคุณ หรือว่าจะเป็นการหย่าร้างการจากลาอะไรก็ได้นะ แล้วคุณมีความสุขกับชีวิตโสดๆนะ จริงๆไพ่ฟูไพ่คนโสด แต่มันมีความสุขไงกับชีวิตโสด หรือว่าการได้ออกมาจากงานที่คุณทำอยู่ก็ได้นะคะ เอ่อ หรือว่าเป็นการเริ่มต้นงานอิสระบางอย่างก็ได้เช่นเดียวกัน มันคือไพ่ของคนที่รักอิสระนะ อยากรู้อยากลอง อยากเดินทาง อยากทด อยากทดลองอะไรบางอย่าง อย่างที่คุณอาจจะไม่เคยทำมาก่อนกับเส้นทางในชีวิตอย่างนั้น บางคนอ่ะ สมมุตินะคะ อลิสขอยกตัวอย่างนะ บางคนเนี่ยไม่เคยทำงานค้าขายออนไลน์เลยนะคะ ทำงานประจำอยู่ตลอด แล้วคุณแบบเออลองดูกันสักตั้งสิว่าแบบมันจะไปรอดไหม แล้วคุณอาจจะแค่มีความคิดหรือว่าอ่ะแค่เริ่มต้นเรียนรู้ก็ได้นะคะ แล้วคุณอยากที่จะเริ่มต้นลงมือทำทดลอง เพราะว่ามันมีไพ่ของการเริ่มต้นทำอ่ะ มีไพ่ของการเรียนรู้เนี่ยขึ้นมาก็คือเด็กถือไม้เท้านะคะกับเด็กถือดาบนะคะสองใบในขึ้นมาเนี่ยแล้วก็มีไพ่ Magician เนี่ยมันคือไพ่การงานที่เริ่มต้นใหม่หมดเลยนะนะคะเวลามีไพ่เด็กแล้วก็ไพ่ของ Magician ขึ้นมาเนี่ยงานใหม่อาชีพใหม่งานที่คุณถูกใจงานที่คุณถนัดงานอาชีพเสริมก็ได้หรือว่างานที่คุณมีพรสวรรค์ก็ได้นะคะ Magician ขึ้นมาเนี่ยนะคุณอาจจะมีเกณฑ์ได้เริ่มต้นทดลองในการที่จะทำนะคะเพราะฉะนั้นถ้าใครแบบวางแผนไว้อยู่แล้วนะเออว่าปีปีหน้าอะไรอ่าเพราะจะบอกปีหน้าพอเปิดเดือนธันวาไงก็คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เนี่ยแหละถ้าใครต้องการที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆให้กับชีวิตอ่ะไม่ได้จำเป็นต้องเป็นเรื่องงานก็ได้เพราะว่าอันนี้มันเป็นดวงภาพรวมเนอะไพ่ฟูมันคือจุดเริ่มต้นบางอย่างให้กับชีวิตหรือว่า เอ่อเกี่ยวกับเงินก็ได้นะคะในการวางแผนทางด้านการเงินในการที่จะต่อยอดอะไรบางอย่างเกี่ยวกับการเงินของคุณธุรกิจใหม่ๆนะคะหรือว่าธุรกิจเดิมที่คุณทำอยู่นี่แหละแต่ว่าคุณอาจจะดึงแบบสินค้า product ใหม่เข้ามานะคะเพื่อต่อยอดเนี่ยมันคือการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆหมดเลยนะแม้แต่ความรักเองก็ตามนะ นะคะไพ่ฟูขึ้นมาเนี่ยคือ ถ้าคุณเป็นคนปิดกั้นชาวสิงห์นะแต่ชาวสิงห์ไม่ค่อยปิดกั้นอะไรนะแค่เออเจ็บแล้วจำเท่านั้นเองนะคะลักษณะของชาวสิงห์อะเออนะถ้าคุณได้เจ็บปวดกับความรักอะไรมาเงี้ยปีนี้อาจจะเป็นปีของการเริ่มต้นในการที่จะศึกษาความรู้อ่าศึกษาคนใหม่ๆไม่ใช่ศึกษาความรู้สิศึกษาคนใหม่ๆคือเปิดใจมากยิ่งขึ้นคือไม่ได้มีตั้งกำแพงไว้สูงขนาดนั้นน่ะเออคือคนมาเรียนรู้กันทดลองรู้จักเรียนรู้ นิสัยใจคอกันคุณก็เปิดกว้างนะเอออลิสพูดนานหน่อยนะ เพราะว่าหนึ่งข้อแรกมันคือไพ่ใบแรกมันคือพลังงานหลักนะคะของปีนั้นเลยนะ เออแล้วก็ยิ่งเป็นไพ่ major ด้วยเนี่ยมันคือมันมีความหมายกว้างจริงๆนะคะหรือว่าคุณมีเกณฑ์การเดินทางที่ค่อนข้างที่จะเยอะไม่ว่าจะในจะนอกประเทศนะคะอาจจะไปในที่ที่คุณอาจจะไม่เคยไปมาก่อนก็ได้นะ แล้วไพ่เนี่ยความสำเร็จตามมาเลยนะคะสภาพแวดล้อมเป็นอย่างไรบ้างเรามาดูกันนะไพ่ความสำเร็จเนี่ยสี่คทาตามมาเลยนะไพ่สี่คทาเนี่ยมันคือความสำเร็จนะคะหรือว่ามีการทำพิธีบางอย่างพิธีอะไรได้บ้างจริงๆไพ่สี่คทาถ้าเป็นในด้านความรักนะคือพิธีแต่งงานนะคะมีคนจริงจังเข้ามาแบบเนี้ยนะคะเข้ามาศึกษานิสัยใจคอกันหรือว่าการเปิดร้านใหม่นะคะมีคนมาร่วมแสดงความยินดีการรับปริญญาความสำเร็จบางอย่างการได้เลื่อนขั้นอย่างนี้นะ เออเราก็มีไพ่เด็กถือไม้เท้าขึ้นมาด้วยมีการเรียนรู้บางสิ่งบางอย่างใหม่หรือว่างานที่บริษัทของคุณนะมีการป้อนงานใหม่ทำให้คุณจะต้องมีการเรียนรู้ศึกษาเพิ่มเติมในโปรเจกต์นั้นๆนะคะดาวราหูเนี่ยจริงๆมันก็ยัง เล็งลัคนาราศีคุณอยู่ทั้งปีนะคะยิ่งอยู่นานเนี่ยยิ่งมีความเข้มข้น นะเพราะฉะนั้นเนี่ยงานที่จริงๆมันก็ได้ทุกงานนะอลิสไม่อยากลงเน้นว่าคุณจะต้องทำงานนี้งานนี้แล้วมันประสบความสำเร็จแต่ถ้าเอาดวงดาวนะถ้าราหูอย่างเงี้ย คุณชีวิตคุณอาจจะแบบ มีการเดินทางชีพจรลงเท้างานต่างประเทศงานออนไลน์เบื้องหลังนะคะหรือว่า มีความยุ่งเข้ามาคุณอาจจะได้พบเจอบุคคลเยอะแยะมากมายนะคะมาจากทุกทิศทุกที่หลายเส้นทางเลยแล้วก็พบเจอ connection ใหม่ๆก็ได้หรือว่าเป็น connection ที่ต่างวัฒนธรรมกันเนี่ยเข้ามาพบเจอกันนะคะแล้วเป็นโอกาสของคุณในการเรียนรู้บางสิ่งบางอย่างใหม่อุ๊ยอลิสขอโทษอลิสเพิ่งเห็นใบหนึ่งขึ้นมา เพราะว่าสำหรับเนี้ยจริงๆมองยากเหมือนกันนะนะคะตัวหนังสือมัน มีชาวสิงห์ได้เด็กขึ้นมาสามใบแน่นะคะเด็กถือไม้เท้าเด็กถือเหรียญเป็นราศีเดียวนะที่ได้เด็กขึ้นมาเยอะขนาดนี้นะคะยกเว้นเด็กถือถ้วยนะแต่คุณได้อัศวินถือถ้วยมาแล้วเนี่ย เด็กเนี่ยเพจนะคะขึ้นมาเนี่ยเด็กถือไม้เท้าเด็กถือเหรียญนะคะ Pentacles แล้วก็เด็กถือดาบขึ้นมาเวลาเด็กมันขึ้นมาเยอะๆนะมันคือการเรียนรู้การเริ่มต้นการค้นคว้าทดลองอะไรใหม่ๆให้กับชีวิตเลยนะคะทั้งไม้เท้าเนี่ยไม้เท้าคือการงานหน้าที่ความรับผิดชอบนะแล้วเหรียญเนี่ยมันคือการเงินนะคะดาบมันคือ การที่คุณแบบมุ่งมั่นตั้งใจอยากที่จะทำมี passion อยากที่จะลงมือทำมันมากๆเนี่ยเออคือมันเป็นปีของการแบบการอยากรู้อยากลองอยากทดลองอยากเริ่มต้นทำบางสิ่งบางอย่างใหม่นะแล้วก็เป็นโอกาสดีด้วยนะคะ เป็นโอกาสดีมากๆเลยของชาวสิงห์เนี่ย ดาวราหูเล็งคุณในรอบ สิบแปด ปีแบบนี้นะคะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงใหญ่ๆเข้ามาในชีวิตคุณ ไม่ว่าจะเป็นความรักหรือแม้กระทั่ง การงาน การงานเนี่ยหมายความว่าบางคนอยู่ดีๆเปลี่ยนงาน เปลี่ยนหัวหน้าอย่างเงี้ยนะคะ เพราะดาวราหูเนี่ยอยู่ในเรือนที่เจ็ดเป็นเรือนปัตตนินะคะ เรือนปัตตนิเนี่ยคู่ของคู่ค้าคู่สัญญา คนที่ทำธุรกรรมร่วมกันอย่างเงี้ย ดาวราหูเนี่ยมันก็จะพัดหมุนเวียนคนที่ คุณอาจจะคิดว่าไม่ได้พบเจออะไรอย่างเงี้ยเข้ามาพบเจอกันได้ แม้กระทั่งความรักเองก็ตามนะคะเนี่ยอัศวินถือถ้วยนะ แต่ว่าคลิปนี้อลิสขอไม่ลงลึกด้านความรัก เพราะว่าหลายคนแบบอยากให้เปิดดวงความรักแบบ เน้นๆไปเลย เดี๋ยวจะเปิดให้อีกคลิปหนึ่งไปเลยนะคะ อันนี้เป็นภาพรวมๆเนี่ย แต่ว่าความรักเนี่ย อัศวินถือถ้วยมันมีความหมายเดียว ก็คือมีคน เข้ามาพบเจอมามอบความรักนั่นแหละนะคะ เป็นเป็นไพ่ของการ purpose การขอแต่งงานก็ได้ แต่ชาวสิงห์เนี่ยจะเน้นย้ำว่าอาจจะเป็นคนที่มีความแตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรม ไม่ว่าจะเป็นภาษาก็ได้ อายุก็ได้นะคะ แตกต่างจากแตกต่างในด้าน background น่ะ ปูมหลังอะไรแบบนี้นะคะ ไม่ได้ไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องเป็นต่างชาติอย่างเดียวนะ มีไพ่ของ การงานเนี่ยขึ้นมาเยอะมากเลยนะสำหรับชาวสิงห์นะคะ เป็นปีที่ดีมากๆสำหรับการงาน อืมสำหรับชาวสิงห์เนี่ย Magician ส่วนใหญ่เป็นงานใหม่ งานที่คุณมีพรสวรรค์ก็ได้นะคะ หรือว่างานที่จะต้องใช้คำพูดเนี่ยค่อนข้างที่จะเด่นเลยนะ มีเออแต่มีข้อเตือนเวลามีไพ่ Magician ขึ้นมานะ คือบางทีเนี่ยแค่คิดอย่างเดียว ในหัวโปรเจกต์เป็นร้อยแหละ แต่ไม่ลงมือทำหรอกอืมนะ เพราะฉะนั้นถ้าใครต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิตจริงๆนะคะ โอกาสแบบนี้มันไม่ได้มากันง่ายๆนะ ดาวที่มาเล็งคุณแบบนี้นะคะ คือขอให้เริ่มต้นทำนะเออนะ มีไพ่เด็กขึ้นมาเยอะขนาดนี้แล้วนะคะ การเรียนรู้การค้นคว้าการทดลองบางอย่างนะ แล้วแถมยังได้ไพ่ Justice ขึ้นมาเนี่ย ไพ่ Justice เนี่ยนะ มันเป็นไพ่ประจำตัวชาวลัคนาราศีตุล เออนะ ถามว่าเรื่องไหนโดดเด่นที่สุดนะ เวลา Justice มันขึ้นมานะคะ คือเรื่องงานนะคะ เป็นไพ่การงานสูงสุดเลยนะ มันจะมีอีกใบหนึ่ง แต่ใบเดียวขึ้นมาก็ได้แล้วค่ะนะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้ เอ่อ เซ็นสัญญาที่สำคัญสำคัญ จะทำคนเดียวก็ได้ จะทำกับเพื่อน นะคะ สัญญา สัญญาเช่า สัญญาซื้อขาย สัญญาการทำธุรกิจอะไรบางอย่างนะคะ เอ่อ หรือว่าทำกับคู่กับแฟนก็ได้นะ มีการเซ็นสัญญาสำคัญสำคัญนะคะ มีการทำนิติกรรมบางอย่างที่สำคัญด้วยนะ หรือว่าเกี่ยวเนื่องกับเอกสารบางอย่างที่สำคัญมากๆในชีวิตคุณนะ มีเกณฑ์ได้เกี่ยวข้องกับคนที่ทำอาชีพทนายความ กฎหมายผู้พิพากษานะคะ เอ่อ หรือว่างานเอกสารต่างๆ แม้กระทั่งสถาปนิกเองก็ตาม อืม สถาปนิกเองก็ตามนะ ได้เหมือนกันนะคะ ใบนี้นะ มีข้อระวังนิดนึงนะ เวลาไพ่ Justice ขึ้นมาแบบนี้นะ แล้วก็ ราหูเล็งแบบนี้ ระวังเรื่อง ข้อกฎหมายน่ะ เออนะ ถ้าคุณไม่ได้ทำผิดกฎหมายคุณก็ไม่ต้องเครียดนะ หมายถึงว่า อะไรก็ตามที่แบบ คุณได้ทำ เอ่อ เขาเรียกว่ามีนอกมีในสีธุรกิจสีเทาจะบอกอย่างนั้นก็ได้ไหม หรือว่าอะไรที่คุณพวกมิจฉาชีพนะนะคะ มาให้คุณเซ็นเอกสารอะไร แล้วคุณไม่ได้ตั้งใจจะไปเซ็นแล้วอ่ะไปเกี่ยวเนื่องกับมิจฉาชีพเฉยเลยอะไรแบบเนี้ย มันอาจจะมีข้อกฎหมายอะไรบางอย่างเข้ามาเกี่ยวข้องได้นะคะ ทำให้คุณมีความทุกข์เกี่ยวกับเรื่องนั้น อืม นะ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องระวังมากๆนะคะ ก่อนเซ็นเอกสารทุกอย่าง หรือว่าทำอะไรที่มันสุ่มเสี่ยงอะไรแบบเนี้ย ที่มันเป็นเรื่องใต้โต๊ะผิดกฎหมายธุรกิจสีเทานะคะ มาดูต่อ การเงินเดี๋ยวลิสขอค่อยมาพูดนะ คุณอาจจะมีการตัดสินใจครั้งสำคัญสำคัญ ในปีหน้านี้มีไพ่ควีนถือดาบขึ้นมานะคะ การตัดสินใจไม่ ไม่ว่าจะเป็นงานเงินความรัก การใช้ชีวิตของคุณ เหมือนปีหน้าเนี้ย จะบอกปีหน้าชอบพูดปีหน้าเฉยเลยอะ ปี อ่ะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ละกันนะคะ มันเป็นปีแห่งคุณปลดล็อกอะไรบางอย่างนะ เหมือนชาวสิงห์อะ คุณมีความทุกข์ในใจค่อนข้างนานนะ เพราะอย่างที่บอกว่าเวลาดาวเสาร์เนี่ยมันมาเล็งคุณค่อนข้างหลายปีอยู่ สองปีครึ่งเนี่ยนะคะ เล็งแล้วมันก็กลับมาเล็งมันออกไปแล้วกลับมาเล็งใหม่เงี้ย คือจริงๆดาวเสาร์มันเป็นดาวที่เกี่ยวกับความหนัก แต่ว่ามันมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องงานนะ แต่ยังไงเสียดาวเสาร์มันก็หนักอยู่ดีนะคะ ชาวสิงห์เนี่ยนะ ก็จะมีความเหนื่อยในการใช้ชีวิตนะ อืม นะคะ ไม่ว่าจะเป็นความอึดอัดในด้านความรัก ความสัมพันธ์เองก็ตามนะ แต่ทั้งปีเนี่ย สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เนี่ย มันจะไม่มาเล็ง เออ มันจะอยู่แค่ช่วงต้นปีอะ นิดเดียวนะคะ มกราแล้วก็จนถึงวันที่ สิบสาม นะคะ ก่อนวาเลนไทน์อะ สิบสาม กุมภา แล้วมันก็จะออกไปเลยนะคะ คราวเนี้ยราหูเล็งเดี่ยวๆแล้วนะ เพราะฉะนั้นไอ้ความอึดอัดมันก็จะโยกเหมือนกับภูเขายกออกจากอกไป มันเป็นปีแห่งการแบบปลดปล่อย มันเป็นปีแห่งการปลดล็อกบางอย่าง เป็นอิสระ กล้าคิดกล้าตัดสินใจนะ เมื่องานไพ่นะคะ ของความเป็นอิสระเนี่ย ไพ่ฟู แล้วก็ไพ่ของเด็กเนี่ย มันเหมือนแบบ อ่ะ ชีวิตเหมือนกับเริ่มต้นใหม่อ่ะ กับความทุกข์คุณอาจจะปลดล็อกบางอย่างก็ได้นะ แล้วมีการตัดสินใจอะไรบางอย่างที่มันเด็ดเดี่ยว มีความฮึกเหิมนะ เวลามีไพ่ถือดาบนะคะ ทั้งจะคิงจะควีนอะไรแบบนี้ขึ้นมานะ อืม มันมีความฮึกเหิม มีความแบบมี มันมีกำลังใจในการต่อสู้กับชีวิตมากยิ่งขึ้นนะคะ มา มาดูไพ่เหรียญนะคะ ไพ่เจ็ดเหรียญเนี่ยนะ ขึ้นมาเนี่ยนะคะ ไพ่เจ็ดเหรียญเนี่ย เงินอะไรก็ตามที่คุณได้ลงทุนไปก่อน นะ หน้านี้นะ ไม่ว่าจะเป็นการเก็งกำไร การซื้อหุ้น การลงทุนกับอสังหาริมทรัพย์ต่างๆนะคะ เอาทุกงานแหละนะคะ ไม่ว่าคุณจะลงทุนอะไรไปนะ มีเกณฑ์ที่จะได้ตักตวงในปีหน้า เออ นะคะ หรือว่าปีหน้านี้คุณอาจจะ พออลิสเห็นว่ามันมีไพ่เด็กค่อนข้างเยอะเนี่ย ถ้าใครแบบสนใจในเรื่องการลงทุนที่เก็งกำไรในระยะยาวนะ ไพ่ลักษณะแบบนี้ขึ้นมาเนี่ย คุณอาจจะมีเกณฑ์ได้ทดลองทำอ่านะคะ เช่นอะไรบ้าง ลงทุนแบบบางคนเก็งกำไรแบบทองคำอะไรอย่างเงี้ย คือเจ็ดเหรียญเนี่ยมันคือการเก็งกำไรบางอย่าง คือลงทุนไปแล้วก็หวังผลในระยะยาวนะคะ ซื้อหุ้นอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ ฝากประจำอะไรที่มันต้องเก็งกำไรต่างๆเนี่ยนะคะ หรือว่าซื้ออสังหาริมทรัพย์แล้ว ไปปล่อยเช่าได้หมดเลย คุณอาจถ้าใครมีความสนใจด้านนี้เนี่ย คุณอาจจะมีเกณฑ์ได้ทำนะ มา มาในด้านความรักนะ ในด้านความรักอย่างที่บอกไปนะ คือคลิปนี้ขอไม่เน้นละกัน เพราะเดี๋ยวจะเปิดให้แบบ แค่ความรักอย่างเดียวเลยนะ เอาคนโสดที่บอกก็คือชาวสิงห์ก็ยังมีโอกาส เพราะว่าอย่างที่บอกเลยว่าดาวราหูมันเป็นดาวที่มาจากเรือนคู่ครองของคุณนะคะ มันเล็งแบบนี้ในรอบ สิบแปด ปีจะมีความต่างอืม จะมีความต่างจากคุณนะ ไม่ด้านใดก็ด้านหนึ่งอะ อายุศาสนา สีผิว สัญชาตินะคะ วัฒนธรรม แบ็กกราวด์ ชีวิตความเป็นอยู่นะคะ มีความแตกต่างกัน ส่วนคนที่มีแฟนอยู่แล้วอะ จริงๆอะ ก็แค่ระวังเรื่องการมีปากเสียง ทัศนคติไม่ตรงกัน แต่ว่ามัน อลิเห็นว่ามันไม่ได้จะมีการเลิก เลิก หรือว่ามันมีการอึดอัดมากๆแบบแบบช่วง สองสาม ปีที่มันผ่านมา อย่างนั้นไม่ใช่นะ อาจจะมีทัศนคติไม่ตรงกัน หรือว่าช่วงนี้คุณให้อิสระ กับคู่ของคุณมากยิ่งขึ้น คือ คือไม่ได้อยู่แบบ คือมีช่องว่างอะนะคะ มีช่องว่าง มีสเปซระหว่างกันมากขึ้น เพราะฉะนั้นน่ะ ไอ้การที่แบบอึดอัดมากๆอะ มันจะลดน้อยลง น้อยลงไปนะ อืม เพราะไพ่ฟูเนี่ยมันเป็นไพ่ของคนที่แบบปลดล็อกมีอิสระไม่ซีเรียสกับเรื่องอะไรที่มันเล็กๆนะคะ คือชาวสิงห์อาจจะทุกข์มานานนะ จนแบบเออปล่อยๆมันมั่ง คือปล่อยวางอะ ว่าง่ายๆ เออนะคะ ส่วนบางคนอาจจะแบบ มีเกณฑ์ได้เข้าสู่พิธีแต่งงานเลยนะ เออ เป็นความรักที่จริงจังเข้ามานะคะ หรือว่าบางคนถ้ามีแฟนอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย อาจจะนำไปสู่พิธีแต่งงานเลยก็ได้ เพราะไพ่แต่งงานมันขึ้นมานะ โอเค วันนี้คร่าวๆสำหรับชาวสิงห์นะคะ เดี๋ยว เอ่อ เดี๋ยวมาดูคลิป ถ้าใครอยากรู้เรื่องความรักนะคะ เดี๋ยวดูคลิปความรักละกันนะคะ ขอบคุณค่ะ